คันหมาป่าเข้ามาเพิ่มนะครับ รอบนี้จะมีเข้ามาทั้งหมด 5 รุ่น เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นคัน Globe Super weight คันจะเป็น 6-12 lb นะครับ คันนี้นะครับ ตูดคันจะเป็นอลูมิเนียมกลึง ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบ ตัว blank จะเป็นลาย X Cross ตลอดทั้งคัน แต่งแหวนมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แต่งแหวนแต่งดิ้นมาเข้ากับสีของโลโก้นะ คัน Globe Super นะครับ จะมีทั้งหมด 2 สีนะ จะมีสีเขียวกับสีแดง จะต่างกันตรงสีของโลโก้ สีของแหวน แล้วก็ตูดอลูมิเนียมนะครับ Globe Super จะมีทั้งหมด 4 ระยะนะครับ 7 ฟุต 8 ฟุต 9 ฟุต และ 10 ฟุต แล้วก็จะมี 2 สี เป็นลาย X Cross ตลอดทั้งคันทั้งหมดนะครับ คัน Gorilla MT คัน Gorilla MT นะครับ ตัวนี้เนี่ยหมดไปนานมากแล้ว เพิ่งจะได้ของมาอีกรอบนึงครับ weight คันจะเป็น 15-30 lb ตัวนี้นะครับ ตัว blank จะเป็นลายผ้าตาเล็ก ตูดคันจะใส่อลูมิเนียมกลึง ด้ามเป็นด้ามก๊อกเคลือบ แต่ที่สวยสุดๆนี่คือ แหวนทุกตัวจะเป็นสีไทเทนะครับ ตัวนี้จะมีเข้ามาทั้งหมด 3 ระยะนะครับ จะมีขนาด 8 ฟุต 9 ฟุต และ 10 ฟุต รุ่นต่อมานะครับจะเป็นคัน Black Dino weight คันจะเป็น 15-35 lb ตัวนี้จะแข็งขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ไกด์จะเป็นไกด์แบบ 3 ขา blank จะเป็นลายผ้าตาเล็ก ตูดคันใส่อลูมิเนียมกลึงนะครับ ด้ามเป็นด้ามก๊อกเคลือบ สำหรับงานหนักๆสายโหดสายงัดนะครับ แนะนำตัวนี้เลยมีเข้ามาทั้งหมด 3 ระยะ 8 ฟุต 9 ฟุต และ 10 ฟุต คันยูจีนนะครับ คันยูจีนจะเป็นคันเนื้อผสม ราคาประหยัดเป็นสายหน้าดินนะครับ weight คันจะเป็น 15-30 lb จะมีทั้งหมด 3 สีนะ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ตัวนี้จะต่างกันตรงสีของโลโก้ แล้วก็ตรงสีของโฟมนะครับ จะมีสีน้ำเงิน สีเขียวและสีแดง ต่างกันตรงสีของโลโก้ สีของโฟมแล้วก็แหวนนะครับ weight คันจะเป็น 15-30 lb มีทั้งหมด 5 ระยะนะครับ 6 ฟุต 7 ฟุต 8 ฟุต 9 ฟุต และ 10 ฟุต คัน UG นะครับจะเป็นคันเนื้อผสม ด้ามจะเป็นด้ามโฟม EVA ตัวนี้จับกระชับมือนะ เวลาที่แบบปั้นๆเหยื่ออย่างเงี้ยแล้วมาตีเบ็ดเนี่ย มันจะได้ไม่ลื่นนะครับ ไกด์จะเป็นไกด์แบบ 3 ขานะครับสำหรับงานหนักๆโหดๆนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นคันที่เป็นเนื้อคันผสมนะครับ ตัวนี้จะได้ข้อดีตรงที่ว่า 1 มีความเบาของกาไฟต์และ 2 มีความเหนียวของคันไฟเบอร์ทำให้ราคาไม่สูงแต่ว่าคุณภาพดี คันโทมาฮอคนะครับ weight คันจะเป็น 15-30 lb ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 สีนะ สีเขียว สีแดง สีชมพู สีส้ม ตัวนี้จะต่างกันตรงสีของโลโก้ สีของแหวน แล้วก็ตูดคันอลูมิเนียมกลึงนะครับ ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบ ตัว blank จะเป็นลายผ้าตาเล็ก ไกด์จะเป็นไกด์แบบ 3 ขา เหมาะสำหรับงานหนักๆโหดๆนะครับ สายหน้าดินสายงัดอะไรเงี้ย น่าจะชอบ ตัวนี้มีทั้งหมด 4 สีนะครับ สำหรับน้าๆนะครับที่สนใจสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นโทมาฮอคหรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ก็สอบถามข้อมูลทักทายกันได้นะครับ หรือถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็ขึ้นที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ